ชักกลัวกลัวช็อกเซอร์ไพรส์ใช่ไหม knock over กันจริง แค่ช่วยไม่ให้รับไป เรื่องของ knock ง่ายๆ แค่เนี้ยเอง knock about knock around เที่ยวมาหา แล้วก็หาย knock เดวแย่เดรู้สบางเซช็อกก็คือ knock out ใจไม่ไหว ก็ knock it off ละลายละลายละลายละลอยไปกับเธอ Stop knock it off ไปหยุดทำเอาวุ่นวายเธอใจเซอร์ไพรส์ละลอยละลอยละลอย knock back ไปอยู่ไหน ช่วย knock someone back หน่อยเถอะนะ เอาละค่ะ นะคะน้องๆคะเป็นรายการวันนี้นะคะ ใช้ชุดถึง สอง ชุดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะภูมิใจเสนอมากๆนะคะสำหรับกริยาคำว่า knock นะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบรกสักครู่เดียวนะคะ ทีนี้เบรกแน่ๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมให้พร้อมนะคะกับช่วงหน้าค่ะ Amazing Grammar นะคะ วันนี้มีไวยากรณ์เด็ดๆ จะมาสอนน้องๆ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงของการเรียนไวยากรณ์พร้อมกับคำถามเด็ดๆ ที่น้องๆ ควรจะเตรียมไว้ถามพี่ฮ้วงช่วงหน้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพบกันครู่เดียวค่ะ ช่วง Amazing Grammar สวัสดีค่ะน้องๆ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของการเรียนภาษาอังกฤษในรายการ Happy English นะคะ ช่วงนี้ค่ะมีชื่อช่วงว่า Amazing Grammar นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษค่ะ น้องๆคนคะตอนนี้เนี่ยนะคะน้องๆทุกคนก็คงจะมีชีตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้ค่ะเราจะมาดูลักษณะของข้อสอบ Grammar ในการสอบ entrance นะคะ ทุกๆปีค่ะ การสอบ entrance เนี่ยนะคะ ถ้าออก choice A B C D นะคะ เป็นลักษณะเติมคำลงในช่องว่าง <coughs> ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าลักษณะข้อสอบที่สามารถที่จะทำให้น้องๆเสียคะแนนได้มากที่สุดนะคะ ก็คือลักษณะข้อสอบที่เป็น error detection ค่ะนะคะ error detection เนี่ยเป็นลักษณะข้อสอบแบบไหนนะคะ error detection นั้นจะเป็นลักษณะข้อสอบที่เขาจะให้ประโยคมานะคะ ซึ่งประโยคของเขาอะไม่ยาวอะไรเลยค่ะ แต่แปลกแปลกทำไมเราหาที่ผิดในประโยคนั้นไม่เจอนะคะ ข้อสอบใจดีค่ะน้องๆคะข้อสอบไม่คิดจะรังแกเรา ข้อสอบก็ให้ประโยคมาค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ A ขีดเส้นใต้ B C D ไหนเธอลองหาซิว่าข้อใดผิดหลักภาษาอังกฤษ ผิดทั้งหลัก grammar ผิดทั้งหลักการใช้ vocabulary แล้วก็ผิดทั้งการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเขาไม่ใช้กันนะคะแต่บางครั้งเนี่ยเราก็เลือกโดยที่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาใช้หรือไม่ใช้ แต่ฉันรู้สึกมันแปลก ซึ่งการทำข้อสอบ error detection เนี่ยนะคะ ถ้าน้องๆไม่อยากเสียคะแนนเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่น้องๆเลือก choice ให้ข้อนั้นเป็นข้อที่ผิดหลักไวยากรณ์นะคะน้องๆต้องสามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้ด้วย เช่น สมมติพี่ฮ้วงจะเลือกข้อ A พี่ฮ้วงต้องรู้คำตอบที่ถูกต้องว่าถ้าข้อ A ผิดเนี่ยที่ถูกต้องมันคืออะไร ต้องสามารถแก้ได้ แต่ว่าข้อสอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เราแก้ไขนะคะ แต่ตัวเราต้องรู้ในใจว่ามันจะแก้เป็นอะไรนะคะ นี่ถ้าน้องๆไปเจอข้อสอบ SAT ข้อสอบ SAT นะคะยิ่งเข้าไปใหญ่มีข้อ E มาอีกนะ ข้อ E บอกไม่มีที่ผิด นะหลายๆคนก็เลือกข้อ E ค่ะ ข้อ E เหมือนเป็นข้อจนมุมค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าไม่มีข้อผิด มันหมายความว่าฉันทำไม่ได้ ฉันหาไม่เจอนะคะ อย่าให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับน้องค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ กับการสอบหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ เราดูชีตของเรานะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ประโยคของเขาพูดว่า for centuries นะคะ เป็นเวลาหลายร้อยปีทีเดียวนะคะคำว่า century เนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วแปลว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ ภาษาไทยนะคะ ก็อุตส่าห์มีคำศัพท์ที่เพราะๆของคำว่า century ก็คือคำว่าศตวรรษนั่นเองนะคะ cent รากศัพท์แปลว่า หนึ่งร้อย นะคะ ขนาดคำว่า centenarian นะคะ centenarian หมายถึงอะไรคะ centenarian หมายถึง cent แปลว่า หนึ่งร้อย ian คนนะคะหมายถึงคนที่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ เคยมีหนังฝรั่งเรื่องหนึ่ง Centenarian Man นะคะ ก็คือชายที่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ เป็นหนังที่ซึ้งมากด้วยนะคะ ในข้อที่ หนึ่ง ค่ะ for century เป็นเวลาหลายร้อยปีทีเดียวศรีลังกานะคะศรีลังกา has been known เป็นที่ทราบกันดีว่า as the land of gems นะคะ เป็นดินแดนของ gems พลอยค่ะ and is said to have นะคะแล้วก็กล่าวกันมาว่าที่ศรีลังกาเนี่ยนะคะศรีลังกาเนี่ย the higher concentration of gems bearing material in the world นะคะ ในลักษณะข้อนี้นะคะ น้องๆจะสังเกตเห็นได้ว่า เขาบอกว่า for centuries เห็น for บวกเวลาใช่ไหมก็เป็นการบอกระยะเวลานะถ้า for บวกเวลาเนี่ยนะคะ สังเกตว่า tense ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ present perfect present perfect หน้าตาเป็นยังไง has have บวก verb ช่อง สาม ซึ่งในข้อนี้ choice ข้อ A เป็น has been known นะเพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วนะคะและทราบกันดีว่ามันเป็นความจริงเกี่ยวกับศรีลังกาไงลูกว่าศรีลังกาเนี่ยนะคะก็จะมีพลอยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ present tense จึงถูก is said to นี่เป็น present tense นะคะในลักษณะที่เป็น passive นะคะพูดถึงศรีลังกาว่าศรีลังกาเนี่ย is said to ถูกกล่าวกันมาว่าศรีลังกาเนี่ยนะคะมี พลอยเยอะมากนะคะ เยอะลูกจ๋าลูกขีดเส้นใต้คำว่า in the world นะคะ ถ้าหลังคำว่า of เนี่ยนะคะ ยังมีคำว่า in the world แสดงว่า adjective ที่เราจะใส่อยู่ข้างหน้า of เนี่ย มันควรจะเป็นขั้นสุดแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราเลือกข้อที่ adjective เป็นขั้นสุดค่ะ แต่เอ๊ะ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  choice ให้ว่า higher higher มันขั้นกว่านี้นา แต่เราต้องการขั้นสุดก็นั่นแหละ ข้อนี้ผิด เพราะนั้นเราจึงเลือกข้อ C ค่ะนะ ก่อนที่จะไปข้อสองเนี่ยนะคะ ขออธิบายคำว่า high นิดหนึ่งคำว่า high เนี่ยนะคะคำนี้เป็น adjective ค่ะ แปลว่าสูง แต่ทำไมคำว่า jump high ดูสิคะ พี่ฮ้วงถามค่ะ ถ้าพี่ฮ้วงใช้คำว่า jump high high อันนี้เป็น adjective หรือ adverb คะ adverb ไม่มีลูก มีแต่ adjective กับ adverb เป็น adverb ขยายคำว่า jump เอ๊พี่ฮ้วงคะ หนูจำได้ว่า adverb จะต้องเติม ly ไม่ใช่เหรอ และข้อนี้ไม่ใส่คำว่า jump highly เหรอ คำตอบก็คือไม่ใส่ค่ะ เพราะว่า high เนี่ยนะคะเป็น adjective ที่มีข้อยกเว้นตรงที่ว่า hard fast wide high low นะคะ hard น้องๆจำไว้เลยนะคะ fast นะคะ wide ค่ะลูก high ค่ะลูกค่ะ low narrow คำที่พี่ฮ้วงเขียนบนกระดานเนี่ยนะคะ เป็น adjective ที่ไม่มีการเติม ly ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเติม ly แล้วความหมายมันจะเปลี่ยนไป อย่างเช่นคำว่า high เนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึง